ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ป้าปุ้มมาเดินตลาด Fish Village นะคะ นี่ คล้ายๆที่จตุจักรไหม มีอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคะ อาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีต้นไม้เนาะ ส่วนโซนทางด้านนู้นก็จะมีพวกร้านอาหารแล้วก็ ปลา ขายพันธุ์ปลานะคะ ปลาสวยงามปลาเลี้ยง อันนี้ป้าปุ้มมาหาต้นบีโกเนียนะคะ อยากได้ บีโกเนียไปปลูกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สมัยก่อนเคยปลูกนะคะ นานแล้ว ตอนนี้อยากปลูก เลยมาหาเป็นใบโกนบีโกเนียใบสีชมพูนะคะ มีสัตว์เลี้ยงหมดเลยนะ กระตงกระต่าย สุนัขแมวนะคะ นกหนูหมูแมว ร้านนี้ป้าปุ้มก็ซื้อประจำนะคะ ของอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเนาะ น้องโชกุนป้าปุ้มก็ซื้อจากที่นี่นะคะ เนี่ยร้านเขาจะอยู่โซน แถวๆเนี้ย เห็นน้องโชกุนครั้งแรกนะคะ เนี่ย หลิวลู่ลมสวยเนาะ เดี๋ยวถ้า มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะซื้อไปปลูก ตอนนี้ไม่ใช่บ้านของตัวเอง บ้านของตัวเองนั่นแหละ แต่ที่ของคนอื่นเขานะคะ ที่ดินของคนอื่น ของคนอื่นที่ว่านี่ก็คือดองเรานี่แหละ <laughs> เป็นดองกันนะคะ แต่เราก็อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองกันนะ ตอนนี้ก็ปลูกแต่พวกไม้ผลไป ยังไม่เห็นบีโกเนียเลยค่ะ กล้วยไม้กระบองเพชร อันนั้นไก่อะไรคะ สีขาวๆ ไปดูไหม มาหาสัตว์เลี้ยงหน้าตาแปลกๆ อ๋อ มันเป็นไก่พันไข่ สีขาว อ๋อ น่าจะเป็นพันธุ์ต่างประเทศ นี่ สีขาว มันเป็นไก่ต่างประเทศแน่ๆเลย ไก่ไข่ เป็ดเล่นน้ำน่ารัก <laughs> อันนั้นไก่ซิลกี้นะคะ นี่ ต้นไม้ มีอะไรบ้างเอ่ย มะนาวแป้นพวง
แสงหน่อย
มะนาวแป้นต้นตอ
เป็นมะนาวเสียบยอดนะครับยกไปส่งให้ด้วยนะพี่ กินเป็น10 ปีได้
มะนาวมะกรูดที่บ้านป้าปุ้มก็มีเยอะแล้วนะ แต่เห็นพี่เขาแนะนำว่า มะนาวแป้นลำไพเนี่ย ลูกดก ลูกเล็กนะคะ แต่ว่ามันจะดกเม็ดน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเม็ดน้อยเปลือกบางนะ ทำไปทำมาอยากได้แล้ว ทั้งที่มี4ต้นแล้วนะ ฝรั่งขี้นก หาบีโกเนียไปเรื่อยๆ ไอ้ลุงเปียกไปคุยเรื่องไก่พันไข่ ขนสีขาว เดี๋ยวได้ข้อมูลมา แต่ดูแล้วน่าจะเป็นไก่ต่างประเทศ เพราะป้าปุ้มเคยเปิดช่อง YouTube ดูแล้วเขาออกไข่มาเป็นไข่เปลือกสีขาวนะคะ แต่เป็นไข่ไก่นะ ไม่ใช่ไข่เป็ด สวยๆทั้งนั้นเลยต้นไม้ เนี่ยดูผักสวนครัว เนี่ยสับปะรดสี
แม่จะเอาเหรอ
ผักสวนครัวถุงละ20ของตกแต่ง กระพงกระถาง
การลองวนไปทางนี้ไหมถ้าสมมติว่าเอาฝั่ง
อันนี้ปลาสวยงามปลาคราฟ อ๋อนี่เขามีหญ้าขายด้วยนะ หญ้าเป็นแผ่นๆ สำหรับใครที่แบบอยากจะทำสนามหญ้าเขียวๆหน้าบ้าน นี่นะคะ หูกระจง ยังไม่เจอต้นบีโกเนียเลย อีกต้นหนึ่งที่ป้าปุ้มอยากได้ก็คืออะไรนะสร้อยฟ้าฮาวาย เมื่อก่อนป้าปุ้มเคยขายนะคะ สร้อยฟ้าฮาวาย ดอกสีม่วงๆ สมัยนี้กลับหายากนะ ถ้าเจอก็จะซื้อนะคะ ไม่แพง แต่ก่อนก็ป้าปุ้มขายอยู่ต้นเท่าไหร่นะ 100 150หรือไงเนี่ย มีไม้ดัด ไม่เจอนะบีโกเนีย ยังไม่เห็นเลย มีไม้โขดเป็นหัวหัวนะคะ อันนั้นเมล็ดพันธุ์ อุปกรณ์ทำสวนนะคะ เยอะเลย อยากปลูกอะไรเยอะเลย กระถางต้นไม้ก็มีนะคะ นี่ไงกระถางทรงเนี้ยป๊าป๊าที่เขาเรียกว่าทรงน้อยหน่า มันเป็นรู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 นะ มันจะระบายดี ใบใหญ่นั้นใบเท่าไหร่ไม่รู้นะ วันหลังมาซื้อสักใบหนึ่งดีกว่า เอาไว้ปลูกไอ้ต้นมะละกอเตี้ย เดี๋ยวจะลองถามราคาเขาสักหน่อยว่าขายใบเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปหาบีโกเนียก่อนนะคะ เป้าหมายของเรา <laughs> เป้าหมายของป้าปุ้มก็คือบีโกเนียนะคะ ไม้มงคล สนเลื้อย อันนี้น่าจะเป็นสนเลื้อยเนาะ น้ำหอมเตี้ย สวยๆ ปีเป มังคุดขี้เหล็ก อะโวคาโด มะกรูด มะนาวแป้น ไร้เมล็ด หว่า ไม่มีแฮะ ถ้าไม่มีสงสัยต้องหาออนไลน์ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งแล้วกัน นี่ ปลาคราฟ ปลาทอง โซนนี้ขายอุปกรณ์ปลานะคะ นางช้อน ปลาหางนกยูง ปลาตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ ปลาสอด ปลาสอดแดง หางนกยูง อะไรเนี่ย กบ กบ โซนนี้มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะเนี่ย ปลากงปลากัด ส่วนใหญ่ฟิตวิลเลจเขาจะเปิด เกือบทุกวันนะคะ แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านค้าเขาจะเปิดเยอะ นี่มีแว่นตาด้วยนะคะ แว่นสายตา สนใจแว่นสายตาไหมคะ มีเสื้อผ้า ของตกแต่งบ้านนะคะ อุปกรณ์ตกปลาก็มีนะ แล้วก็ทางด้านข้างนู้นก็มีโซนร้านอาหาร เสื้อยืดนะคะ ตัวละ100อ๋อ นี่ไงเสื้อยืดป้าปุ้มเห็นยี่ห้อนี้ ขายใน Shopee นะคะ ไม่ยืดไม่ย้วย นี่ไม่ต้องรีด นี่ ใน Shopee มี แต่ที่นี่ก็มีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่งใครชอบแนวไม้ดัดนะคะ นี่โซนด้านนอกนะ ฟิตวิลเลจ นี่ป้าปุ้มชอบต้นนี้มากเลยมะขามดัด ฟอร์มสวยมากเลย อันนั้นโพด่าง อันนี้ก็สนดัดนะ ฟอร์มสวยสวย นี่คือโซนด้านนอกนะคะ ขายทุกวันนะ เปิดทุกวัน แต่จริงๆโซนด้านในเขาก็เปิดทุกวันนะคะ แต่ก็จะมาไม่ครบร้านเนาะ มาไม่ครบทุกร้าน นี่พุตานใช่ไหม พุตานญี่ปุ่นใช่ไหม สวยนะ ดอกสีชมพู ต้นพุตาน เดาว่าน่าจะใช่นะ ต้นไม้เยอะแยะไง จำชื่อไม่หวาดไม่ไหว อันนี้ก็เล็งลัคนาอยู่หลายทีนะ แต่ไม่อยากซื้อไง กลัวไปตาย ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะ แต่เห็นบ่อยแล้ว ใบออกเทาๆ ยังอะค่ะ กลัวไปตายไม่ใช่หรอก ที่บ้านมันร้อนแบบ ไม่มีความเย็นเลย อันนี้โป๊ยเซียนไร้หนามนะคะ ไม่มีหนามนะต้นนี้ โป๊ยเซียนก็ขึ้นชื่อว่าเลี้ยงง่ายอยู่นะ ไป อันนี้โซนด้านนอก ปรากฏว่ามาหาบีโกเนียใบสีชมพูไม่มีนะคะ ผิดหวังเล็กน้อย ได้แต่กระถาง กระถางกับกล้วยไม้ช้าง ไม้นิ้ว ไม่มีบีโกเนีย สงสัยต้องกลับไปหาที่แถวบ้าน บ้านเดิม ซอยวัดพระเงิน <laughs> ที่นั่นไม่มีนี่แปลกมากเลยนะ แหล่งขายต้นไม้ ต้องมีแน่นอน โอเคค่ะ ก็จบคลิปทัวร์ตลาดฟิตวิลเลจ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ